เมื่อเสียงของความพ่ายแพ้คือหัวใจอันว่างเปล่า แต่ก็ขอมีดวงไฟดวงเล็กๆ ดวงหนึ่งที่จะดึงเรากลับมาได้
น้องมาแล้ว
วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะนี่คืออาร์ตทอยที่ไม่เคยเปิดมาก่อน
นี่คือ
คอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ OZAI นั่นเองค่ะ
เขามา
กับคอนเซปต์ที่ว่าถ้าเสียงมีรูปร่างเนี่ย มันจะเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะว่าจะมีเสียงอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรา
คอลเลกชันนี้ก็มีทั้งหมด 10 แบบนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่ง secret secret กับเขาบ้างไหมนะตัวแรกที่ได้ก็คือ
ได้ และตัว เจ้า
เสียงแห่งความพ่ายแพ้ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นน้อง
ตัว
OZAI ใส่ชุดหมีแล้วก็ถือตุ๊กตาอยู่ค่ะเขานะคะก็จะสามารถเปิดออกมาได้
ในการ์ดของ
แล้วก็จะมีบทความสั้นๆอยู่ด้วยนะคะ
จะเห็นได้ว่า
น้องกำลังจมอยู่ในแม่น้ำที่เหือดแห้งค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าน้องก็ยังมีแสงไฟที่จะคอยช่วยนำทางให้น้องกลับขึ้นมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิมได้นะนี้นะคะ
ตัว
เป็นรูปทรงของความเงียบค่ะ ซึ่งน้องเนี่ยคือนกที่อยู่ในรัง บางครั้งการที่เราเงียบ หรือว่าเลือกที่จะไม่ตอบโต้อะไรเนี่ย มันก็เป็น safe zone ที่ดีที่สุดเหมือนนกที่อยู่ในรังเลย ตัวถัดไปน้องคือท่วงทำนองของภูเขาแล้วก็แม่น้ำค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเสียงของรูปวาดนั่นเองค่ะ เขาก็จะมีดอกบ๊วยบนหัว แล้วก็มีพู่กันจีนนะคะ 3 ตัวแล้ว
เปิดมา
detail ก็คือสวยทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็ตัวใหญ่มากด้วย ตัวสีชมพูนี้น้องชื่อว่าแคคเกิลค่ะ น้องจะมาพร้อมกับแมวทั้งหมด 3 ตัว
เห็นแมว
เยอะขนาดนี้แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าจริงๆ OZAI เนี่ยเขาไม่ชอบแมวมากๆเลยนะ และดูสิคะว่าชุดที่เขาใส่อยู่เนี่ยเป็นชุดไหมคิดว่าแมวกำลังทำอะไรกับชุดของ
ทุกคนโคม
OZAI อยู่คะ ตัวถัดมาเป็นเสียงของลมค่ะ มาคิดว่าตัวนี้เก็บรายละเอียดได้สวยมากๆเลย ดูสิคะ นี่คือกองฟางที่กำลังพลิ้วไสวไปตามสายลมกับกังหันลมข้างบน
พร้อม
แล้วก็มีหุ่นไล่กาอยู่ข้างล่างด้วยค่ะใช้ใจฟังสายลมดูสิคะ
ลอง
แล้วจะรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น ถัดมานะคะ ชื่อว่าเสียงกระซิบของปีศาจค่ะ น้องกำลังร้องไห้อยู่ ปิดหูตัวเองเพราะไม่อยากฟังมีเทวดาน้อยๆอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ
ก็มี
ส่วนข้างหลังเนี่ยเป็น devil แบบสมบูรณ์แบบเลยค่ะทำ
นี้
detail ได้สวยมากๆเลยนะคะ ข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นกลึงโปร่งแสงแล้วเวลาฉายแสงขึ้นไปนี่คือสวยมากๆเลยก็กำลังสับสนอยู่เอาใจช่วยน้องด้วยนะก็คือเสียงของสายฟ้าค่ะ OZAI ใส่อยู่นั่นก็คือชุดก้อนเมฆนั่นเองค่ะก้อนเมฆก้อนนี้จะเก็บซ่อนอารมณ์เอาไว้เมื่อเรามีอารมณ์โมโหหรือฉุนเฉียวก็จะมีสายฟ้าโผล่ขึ้นมา
แล้วน้อง ตัวถัดไป ชุดที่น้อง ค่ะ เมื่อ แล้วทุกคนล่ะคะ
กำลังใส่ชุดก้อนเมฆอยู่หรือเปล่าเอ่ยที่สดใสที่สุดในคอลเลกชันละคือท่วงทำนองแห่งสายน้ำใส่ชุดดำน้ำนะคะ
ตัวนี้เป็นตัว น้องค่ะ น้อง
แต่มีหูเป็นบันนี่ด้วยค่ะที่ขาของน้องนะคะ
ด้านล่าง
ก็ถูกสายน้ำพันเกี่ยวเอาไว้เล่นไฟแบบนี้ด้วยสวยมากๆเลยที่ฤดูกาลเปลี่ยนสายน้ำก็เปลี่ยนค่ะกว่าถ้าเราจะปล่อยให้สายน้ำไหลผ่านไป
น้อง เป็นธรรมดา คงจะดี
แล้วสักวันหนึ่งสายน้ำจะวนกลับมาหาเราเองค่ะนี่คือน้องติ๊กตอกเป็นเสียงของเวลานั่นเองก็จะเป็นหุ่นไม้ที่ยืนอยู่บนนาฬิกาพกนะคะของเขามากๆเลยค่ะ
และ ค่ะ น้อง ชอบดีไซน์
เขาจะทำให้เป็นหุ่นไม้ แล้วก็จะมีลายเหมือนคล้ายๆเป็นไม้แกะสลักเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะหมุนนาฬิกาได้ แต่เราไม่สามารถหมุนให้เวลามันกลับมาได้นะคะ ถึงกล่องสุดท้ายกันแล้วค่ะ กล่องนี้คือเสียงแห่งการยึดติดนะคะ น้องชื่อว่าได้โปรดอย่าจากฉันไปค่ะ ซึ่งก็จะมีนางฟ้าตัวน้อยๆอยู่ข้างหลังนะคะกำลังดึงเอาไว้อย่าเพิ่งไปนะ
ตัวนี้
จะเป็น texture ที่แปลกกับตัวอื่นมากๆเลยนะคะ เขาจะเป็นคล้ายๆสีพ่นเวลาส่องไฟก็คือสวยมากเลยคนว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการตีความของมาม่าเองนะคะ
จะบอกทุก
ศิลปะก็คงไม่มีผิดไม่มีถูกมาม่าตีความได้แบบนี้
นะ
แล้วทุกคนนะคะ คิดยังไงกับคอลเลกชันนี้บ้างชอบตัวไหนคอมเมนต์คุยกันนะ
ใคร
ใครคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ขอให้เปิดกล่องสุ่มได้ตัวที่อยากได้